สวัสดีครับวันนี้เรามา ต่อยมวยสากลสมัครเล่นกันบ้างครับ เราก็มาเป็นนักมวยไทยครับชื่อจำลองมาชื่อว่าฟางมีแสงนะครับผม ขึ้นสังเวียนมาแล้วครับ
Coming up next, a sensational fight between two skilled fighters.
ฟาง มีแสง ส่วนนักชกอีกคนหนึ่งมาจากน่าจะเป็นประเทศ คอสตาริกานะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คิวบามาต่อ ยกหนึ่งเริ่มครับมา เราฮุกครับฮุกกับโอ้โหฮุกมันสวนมามันสวนมาบล็อกก่อนบล็อก
Quick jab.
บล็อกบล็อกบล็อก โอ้โห
Perfect uppercut.
มันฮุกมันฮุกเราฮุกเราฮุกกลับครับ ฮุกกลับ ต่อยท้องโอ้ยต่อยท้องสวนโอ้โห
Left.
ครับ เอา โอ้ยโดนสวนเราเอาเบอร์คัตบ้างนี่
Left hook.
เอาครับโอ้โหมัน บล็อกได้หมดเลยเว้ย
Nice hit.
นี่ มาเดี๋ยวเราต้องเล่นสเต็ปเทพครับ โยกหนีแล้วฮุกกลับไม่โดน เอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมไหมนี่เอ้ย ยับ ยับก่อนยับ
Another hit land.
ยับนี่ยับนี่ยับ ต่อยหน้าไม่ได้ต่อยท้อง เอ้ยอะไรแล้วเอ้ยไม่โดน ตอนนี้ก็ดูเชิงดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน ไม่ต่อยใช่ไหมไม่ต่อยใช่ไหม
Another hit land.
ไม่โอ้โหไม่ต่อยเหรอ ไม่ต่อย
Accurate punch. 10 seconds left.
สวน ใจเย็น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 อย่าเพิ่งเอ้ยเอ้ยฮุกไปเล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 ยโอ้โห
Knock down.
เจอยับสามน็อกเลย
Let's see that again.
นี่ดูทุกๆหลายๆมุมนี่ฟันยางหลุดฟันยางหลุด
1,
ไปต่อโดนนับแล้วไปไง
2, 3, 4,
เกินมา
5, 6,
แม่เหมือนจะระฆังช่วย
7, 8,
อ้าว
9, 10.
ตกลงยังไงเนี่ย
Fighting
โอ้โหชนะ KO
sensational skill.
หลับยาว
The winner is...
ชนะไปแล้ว ยกเดียวจบครับผม
Yes, this is totally deserved.
ฟางมี แสง ต้องบอกว่าชนะ KO ไม่มีกรรมการครับมีแต่สาวขึ้นมาตบมือให้